เพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศงานเปิดตัวของ WiiM Vibe Amp นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคนเยอะมากๆเพราะว่าของมันดีจริงๆนะ นี่เพื่อนๆดูนะนี่มีแต่เขาเรียกว่าคนที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในวงการเครื่องเสียงมากมายนะครับ
Hi-T, the groove's futuristic. Where hi-fi meets that tech, it's kinda mystic. Slide up in that vibe, it's electrified. High-tech jive, we'll take you for a ride. Hi-T, Hi-T, come on and feel that wave. Where hi-fi meets the future, that's how we behave. Groovy tech, funky fresh, it's so brave. Hi-T, Hi-T, yeah, let's misbehave.
เพื่อนๆครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณกฤษณุนะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่ senior ของทาง Sound Republic นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะพี่นะที่นุก็เขาเรียกว่าสร้างปรากฏการณ์เพราะจริงๆแล้วว่า
ครับ
WiiM เนี่ยเปิดตัวมาสักระยะหนึ่งแล้ว
อ่าครับใช่ครับผม
ใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้พี่นุเนี่ยเรียกว่าจัดงาน Grand Opening สำหรับ Product ใหม่ล่าสุดจากทาง WiiM เลยทีเดียวนะครับมันเป็นยังไงพี่
ใช่ครับ ก็เป็นการเปิดตัวสินค้าใหม่ครับพอดีทางบริษัทผมเพิ่งมาขายได้ประมาณ2-3เดือนแล้วครับแล้วก็ได้ผลตอบรับค่อนข้างดีครับ
ครับ ครับ
จนเรียกได้ว่าสินค้าขาดตลาดไปช่วงหนึ่งเลยครับผม
ใช่ครับผมเองนะก็เป็นหนึ่งในคนที่พยายามจะหามาแต่ว่าตอนแรกที่ออกมาเนี่ยเป็นแบบเป็น
ครับ
WiiM Ultra ใช่ไหมครับ WiiM Ultra เนี่ยก็คือมีประสิทธิภาพเป็นสตรีมเมอร์
อ๋อครับ อ่าครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมที่มีคุณภาพที่สูงมากแต่บางทีมันอาจจะขาดในเรื่องของ power ไปบ้างแต่พี่นุก็
อ๋อครับใช่
follow up
อ่าครับ
ของลูกค้านะครับก็มี WiiM Amp Pro ขึ้นมาใช่ไหมฮะแต่ว่าตัวนี้พิเศษหนักเลยนะครับ
อ่าครับผมใช่ครับครับครับ เส้นหนักก็คือเป็นPure Amplify ครับก็คือมีกำลังขับ100 วัตต์ที่ 8 โอห์ม
ครับผม
200 วัตต์ที่ 4 โอห์มอะครับ
ครับ
ซึ่ง power นี่ค่อนข้างที่จะให้กำลังขับเหลือๆเลยสำหรับสินค้า
ดีมากเลยครับ ใช่ครับ
ไฮไฟทั่วไปครับผมจริงๆ อยากให้ลองตัว multi-room ของทาง WiiM ครับกับ room ทางรวม
เออ ใช่
Room Connection นะครับค่อนข้างที่จะสุดยอดเหนือตลาดมากอยากให้ลองทดสอบดูในราคาขนาดนี้ถือว่ายากมาก
ครับ ใช่ ใช่ครับ มากนะครับแล้วก็ราคาเปิดตัวไปที่เรียบร้อยแล้วครับในราคา 13,990 บาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่ว่าผมว่าคราวนี้
990 บาท ครับ
Sound Republic ทำตลาดแตกอีกหนึ่งครั้ง
ครับ
อีกหนึ่งครั้งอีกแล้วพี่นุ
แน่นอนผมว่า
แน่นอนนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณพี่นุมากๆเลยนะครับที่เชิญพวกเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เอ็มจาก
<laughs> ครับ ได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
AV Tech Guide นะครับ
ครับครับ
พี่เอ็มครับพี่เอ็มเนี่ยรีวิว WiiM โอ้โหแทบจะทุกรุ่นเลยนะผมก็เป็นแฟนตัวยงนะติดตามหาข้อมูลนะครับตอนนี้ผมขอแบบเร็วๆเลยว่าพี่มีความเห็นยังไงบ้างกับ
ครับครับ
WiiM ตัวใหม่ Power ตัวใหม่ตัวนี้
ตัวใหม่นี่เหรอตอนแรกแปลกใจนิดหน่อยนะครับเพราะว่า WiiM เนี่ยเขาเก่งเรื่องสตรีมมิ่งเก่งเรื่องซอฟต์แวร์
ครับ ครับ ใช่
แต่เขาตัดสินใจทำ amp แสดงว่าเขาไม่ได้เก่งแค่ซอฟต์แวร์อย่างเดียว
ครับ
แสดงว่าด้านฮาร์ดแวร์เนี่ยเขาก็คิดว่าเขาไม่ธรรมดา
ใช่แล้วตอนแรกผมก็ตกใจนะเพราะตอนแรกเขาก็มีตัว power อยู่แล้วตัว60 วัตต์เฮ้ยเขาก็ยังเข็นเอาตัว100
ครับ
วัตต์แต่ผมว่าเขาตอบสนองของตลาดในเรียกเขาเรียกลำโพงที่มีความไวมากขึ้นนะ
ก็ผมว่าเขามองทุก category คืออย่างที่เขาบอกครับว่าภายใน 3 ปีเนี่ยเขาจะเป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ
ครับ
ก็ไม่น่าจะเกินจริง
ครับ
ก็ไม่น่าจะเกินจริงครับแล้วก็เดี๋ยวรอติดตามรีวิวเจ้าตัวนี้กับพี่เอ็ม
ครับครับผม
เอ็มเทการนะครับพี่แมนจาก HD HiFi นะครับพี่แมนครับวันนี้เรามางานเปิดตัว WiiM ใช่ไหมตอนนี้ผลิตภัณฑ์เนี่ย
ใช่ครับ
HD HiFi นี่ขายเป็นแบบว่าเทน้ำเทท่าอยู่แล้ว นะครับ
ขายได้เยอะมากเลยครับ
มีความรู้สึกยังไงกับ Product ใหม่
ก็รู้สึกว่าแบรนด์ WiiM เนี่ยนะฮะเป็นแบรนด์ที่จับต้องง่ายนะครับ
ครับ
แล้วก็เล่นง่ายเสถียรแล้วก็ราคานี่ดีมากๆนะครับ
โอ้โหเปิดตัวมา 13,990 บาท
โอ้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากครับ แล้วก็สเปคค่อนข้างดี
ถ้าไป matching นะครับ matching เนี่ยตัวราคาเท่าไหร่14,000ใช่ไหมตัวแรก14,000จับคู่กับ 13,900นะครับประมาณงบประมาณไม่เกิน 50,000 บาทเนี่ย
ใช่
เราเรียกว่าได้ สตรีมมิ่งที่เรียกได้ว่าได้ชิประดับสูง
ใช่
power พอดีเลยนะ100 วัตต์ที่ 8 Ω
ลงตัวเลยแหละ ใช่แล้วเป็นชุดที่ราคาไม่รุนแรงนะครับราคาค่อนข้างดีแล้วก็สเปคดีมาก
ตรงตัวเนอะ ใช่นะครับ ดีมากนะครับ
แนะนำเลยว่าดีจริง
ใช่แล้ววันนี้เขา Presentation ออกมาได้ค่อนข้างดีนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ
ใช่ครับ
Roon Ready เอ่ยนะครับ Multi Room Function หรือว่าจะเป็นเรื่อง
ใช่
Sound Correcting อะไรนะที่เขาเอามือถือมานี่แบบว่าโอ้โห Room Correction ของเขาใช่ไหมฮะ
room correction ด้วยใช่ครับดีมากฮะ
ดีมากเลยนะผมว่าสะดวกมากก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้อะไรที่มันแพงๆนะเดี๋ยวนี้ผมว่า
ใช่
การที่จะเข้าถึงเครื่องเสียงในงบประมาณขนาดนี้ น่าจะง่ายขึ้นเยอะนะ
ง่ายขึ้นเยอะฮะแล้วราคาดีมากๆเลยอะไม่เคยเจอราคาอย่างนี้เลย
แล้วตอนนี้ HD HiFi ก็มี
ให้มา เต็ม
product ใหม่ๆขึ้นมาเยอะมากนะเอามา matching กับเจ้าตัว WiiM นี่ผมว่าน่าจะสนุกอะผมว่าตลาดน่าจะสนุก
ๆมันสามารถ match ได้เยอะเลยอะ
match ได้เยอะนะ
เยอะมากใช่ครับหลากหลายจริงๆนะครับ
นะยังไงก็อย่าลืมไปเจอพี่แมนที่ HD HiFi พระราม 9 นะครับผมเดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนดีกว่านะเพราะว่าจริงๆแล้วงานอีเวนต์เนี่ยเขาจัดอยู่ข้างบนนะครับข้างล่างเนี่ยเป็นส่วนของ reception แล้วก็เป็นที่ที่พี่ๆน้องๆนะครับได้มีการแบบแลกเปลี่ยนความรู้พูดคุยกันอะไรอย่างนี้นะเมื่อกี้อาจารย์บรรยายเกี่ยวกับเรื่องmulti room ด้วยแล้วก็มีระบบเสียงการเซตเสียงที่แบบง่ายๆ
มา ใช่
ไอ้ฟังก์ชันตรงนี้อาจารย์ว่ามันตอบโจทย์ ดีไหม
มันเกิน
มันง่ายอ่ะมันง่าย
มันเกิน มันเกินดีคือที่ผมบอกว่าฟังก์ชันบางอย่างมันหาไม่ได้จากเครื่องที่แพงกว่านี้
ใช่
ซึ่งบางทีเครื่องที่แพงกว่านี้เขาอาจจะมีมุมมองว่า คนที่ซื้อไปใช้อาจจะไม่ได้ต้องการปรับอะไรเยอะแยะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมุมมองของ
ครับ
WiiM ผมกลับมองไปอีกมุมหนึ่ง
อืม
คือนักเล่นสมัยใหม่ที่โตมารุ่นหมายถึงคนละ generation
ครับ
เขาโตมากับคุ้นเคยกับพวกแอปพลิเคชันต่างๆเขาจะรู้จักการปรับแต่งของเขาเอง
ครับผม อืมใช่
ทีนี้ประเด็นคือเขาต้องการเครื่องที่มันให้มาด้วยเขาถึงจะใช้งานมาได้
อืม อาๆใช่
เออเนี่ยตอบโจทย์ กลุ่มใหม่ๆเลย
ใช่
อ่า
แล้ววันนี้นะผมเห็นว่าปกติเนี่ยเวลาเขาปุ๊บเนี่ยเขาจะแบบเฮ้ยเล่น safe ผมว่าส่วนใหญ่เล่น
อืม
safe เวลาเปิดตัวเนี่ยเขาจะแบบอย่างตัวเนี้ย100วัตต์อะเขาก็จะเล่นลำโพงแบบ
อืม
bookshelf เนาะ
อืม
คือเล่น safe อะอาจารย์
เอาให้มีเสียงนะ
เอาให้มีเสียงอะนึกภาพออกเปล่าแล้วอาจารย์ดูวันนี้เขาใช้อะไร
เอาแค่ให้มีเสียง กาล่า
Scala เพื่อน Scala มันใหญ่มากนะแล้วเขาเอาไอ้ตัวเนี้ย100วัตต์ไปขับอะผมว่า ผมว่ากล้านะแต่ผมว่าเขาก็ต้องมั่นใจในระดับหนึ่งนะ
คือ คือจริงแล้วเนี่ยผมคือคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่าต้องการต้องหนึ่งคืออันดับแรกคือที่เราฟังอยู่ตรงนี้แอมตัว Vivlink เนี่ยตัวใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
มันเพิ่งแกะกล่อง2 วันเอง
อ๋อ
มันหนึ่งคือเรื่อง burn เนี่ย
burn ใช่ไหมเรื่องของ
ไม่ยังแล้วมันเป็น
burn ใช่ไหม
class D
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เอามาขับตรงนี้โอกาสที่จะเสียงดีที่สุดของมันเนี่ยมันไม่ใช่ละอย่างน้อยต้อง100 ชั่วโมง up มันถึงจะเริ่มเป็นตัวตนมันแต่ประเด็นที่เขาต้องการมาขับนี่เพื่อเห็นว่าคำว่าตัวมันเล็ก
ครับ ครับ
เคลมตัวเลขที่100 วัตต์
เออ
มันทำได้จริงหรือเปล่า
ถึงหรือเปล่าใช่ไหม
มันถึงไหมตรงนั้นก่อน
อา
เพราะฉะนั้นเปิดมาแล้วมันสามารถทำให้เพลงออกมาเต็มห้องได้ไหมห้องใหญ่ขนาดนี้
อืมใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าห้องใหญ่นี้มัน fill ได้
มันต้องได้แหละ
ในบ้านที่เล็กกว่านี้ก็สบาย
เออ
เขาต้องการแค่นี้
นะครับ เออผมว่ามันตอบโจทย์นะอะผมว่าอาจารย์รู้แล้วล่ะว่ามันเหมาะกับสมอะไรยังไงกับใครอะนะก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามอาจารย์ธานีนะครับเพราะว่าอาจารย์ธานีเนี่ยเขาจะให้ความรู้แบบเชิงลึกเลยนะผมเนี่ยผิวเผินแต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าเออเหมาะยังไงใช้ยังไงดีหรือเปล่าหรือข้อสังเกตคืออะไรติดตามอาจารย์ธานีนะครับผม
ครับ
เพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่กับมิสเตอร์เฮนรี่แล้วก็แอลเลนนะครับ Sales of Global Marketing ของ WiiM ครับเพื่อน สวัสดี สวัสดีครับผม สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
You guys, let's talk WiiM. Let's talk WiiM. Why is it so successful? But first of all, let's explain what is WiiM.
What is WiiM?
What is WiiM? Yes. What is WiiM?
<laughs> Actually, the WiiM is a streamer,
Streamer, it is.
network audio streamer.
Yeah.
Most people think about the network audio is kind of very, very expensive product.
Yes.
Or
It looks expensive too. Look, it looks expensive.
yeah, yeah. But we try to provide the WiiM to like a people at a reasonable price. It's the best quality
Mm.
and the best like a Wi-Fi network environment, because the people can experience the WiiM, using the WiiM, they can use what is the network audio, like what's the big difference between the
Right.
like Wi-Fi audio and the Bluetooth. Most people say the wireless means like a Bluetooth,
Yes.
but it's totally different.
It's totally different, eh?
It's totally different.
We got the Wi-Fi as well.
Yeah,
So we have the WiiM,
it's yeah.
and this is the WiiM Amp Pro.
Yeah, I'm Pro.
Because there are two models, but there are also a WiiM Mini, which came out, what, 3 years ago?
Yeah, 3 years ago.
It was 3 years ago. Was it a hit?
<laughs> Yeah,
Yeah?
very successful.
Yeah?
Yeah.
Was it a hit like this? I don't know if you guys know this, but in Thailand, your product sold like hotcakes.
Really?
Everybody. So we had HD HiFi, which sell like 300 plus unit.
Wow.
Just one alone, just one alone. But let's talk a little bit more about that WiiM, okay? Because I'm a little bit confused. The first one that came out got a screen on it,
Okay.
got a screen on it, right? But it doesn't have a power.
Yeah.
Was it a big issue then?
Actually, we have some product planning for this year.
Let's take a look. Let's take a look.
Okay. So this one, actually before that, we had a WiiM Pro and a WiiM Pro Plus.
Yeah.
The people ask us, Okay, this one has really good features, but if with this feature, with the display, it'll be a perfect.
Yes.
So inside LinkPlay, we had a plan to launch the WiiM Ultra with the display, but after WiiM Pro Plus, after 3, I think 3, 4 months later, so we launched the WiiM Ultra. Actually, last year, the Munich show, we officially released the WiiM Ultra, but this one also support the phono input because a lot of people like,
Yeah, turntables, yeah?
yeah, a lot of people, like kind of literal, like all the fashion one, like I have a turntable, but I hook up the WiiM Pro and Pro Plus,
Yeah.
but there's not the dedicate the input. So that's why, yeah, so that's why we made the phono input as well as headset.
A phonos, yes. Yeah.
Because some people, I want to put the WiiM Ultra in my desk, so they want to listen to
To the headphones, yeah.
the headset. So that's why we ran this one.
Because this one got every connection. It's got an RCA, it's got an HDMI, it's got a phono stage on it.
Sure. Yep.
But it was lack a little bit of the power. And then you came up with the Winamp Pro,
Yep.
which is over there. It's got a 60 watts in it.
Yeah, this one 60 watt.
60 watts.
Yeah, but this one Amp Pro does have a PFFB.
Okay.
It's a which has a much better sound quality than a previous amp. And also, today, so we're going to explain about our upcoming the product
Mm-hmm.
as a lot of the lineup I want to present today.
Okay. But because of those one, I was one of the guys that was wondering about purchasing one of the WiiM. But then because I don't have the power and I don't have the speaker yet,
Yeah.
then I was thinking about it, and then you came out with this, which is without the screen, which is a little bit of a bummer for me because I love the screen, right? But it's got a 60 watt.
Yep, yep.
But then again, the 60 watt, it might not be just enough,
A little bit. Yeah.
right? It was there, but it wasn't start off with 100 or 220 watts, which much of the speaker range.
<laughs> Yes.
But today
Yeah.
you did. You fly all the way here just to represent the new product, which is the
The Vibelink M. The Vibelink M.
Vibe Amp.
Actually, we released the Vibelink M the yesterday in the US. So we just released it.
Oh, so are we launching the same time? Are we launching the same time?
Yeah, I think so. Yeah, I think they already have, we already have order from the some.
Oh, okay. So Sound Republic was the
Yeah, yeah.
first to get the hands on that.
First yeah, in Thailand,
Wow,
of course, of course.
look at that.
Yeah. Then that one also has 100 watt,
Yes. Oh, yes.
and then yeah,
Finally, 100 watts.
200, yeah, 204 ohm, of course, a PFB.
Okay.
Very nice sound quality. You can hear the difference because we already before we launched the device, we had a Like a forum as well as some audio file
Yeah.
to preview, and we test many times to before the launching.
All right.
So
So this will be a perfect match, yeah? You think?
yeah, so exactly.
It will be that WiiM
So yeah, exactly.
plus the Vibe.
Yeah.
All right. So now if anybody out there was wondering about which ones to get, so
So Ultra
I think the Ultra plus the Vibe,
plus Vibelink is perfect match.
or if you're happy with the 60 watt, hey, go with the Pro.
Yeah.
Go with the Pro, right?
Yeah.
All right. So probably it's time for you guys to represent the whole new vibe, okay?
Yeah.
So I'll see you guys in the next one, okay? Thank you so much.
Okay.
Thank you so much.
Thank you. Thank you. Thank you so much.
Thank you, man. Thank you.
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 และนี่คือภาพบรรยากาศทั้งหมดของงานในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ Sound Republic มาก ๆ เลยนะครับ ที่เชิญผมมาในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะครับสนใจและอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่ Sound Republic นะครับ หรือว่าถ้าอยากจะทดลองฟังเนี่ยเขาก็มีตัวแทนจำหน่ายอยู่มากมายเลยครับสำหรับผมใกล้บ้านผมสุดก็ต้องเป็น HD HiFi แล้วนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ขอขอบคุณมาก ๆ ทุกการติดตามเลยครับสำหรับวันนี้ผมเก่งกชาไปก่อนแล้วครับ สวัสดี